หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องสระเอ ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องสระเอ ให้นักเรียนมาฟังนิทานเรื่อง งูเกเรกับชาวป่า ให้นักเรียนสังเกตคำที่ผสมด้วยสระเอ แล้วก็ช่วยกันจับใจความคะ นิทานเรื่อง งูเกเรกับชาวป่า วันหนึ่งในฤดูหนาว ชาวป่าคนหนึ่งชื่อนายเก่ง เดินทางเข้าไปในป่าเพื่อหาชะเอม ซึ่งเป็นพืชใช้ทำยา ขณะเดินทางกลับบ้าน เขาพบงูตัวหนึ่ง นอนตัวแข็งอยู่บนทางเดิน เขาเกรงว่างูจะตาย ด้วยความสงสารจึงจับงูใส่เป้พากลับมาที่บ้าน เขานำงูมาผิงไฟ เปลวไฟช่วยทำให้งูอบอุ่นขึ้น งูเริ่มหิว จึงเลื้อยไปกัดเด็กที่นั่งเล่นอยู่ในเปล เสียงเด็กร้องไห้ทำให้นายเก่งและเพื่อนบ้านวิ่งมาดู เด็กได้รับการช่วยเหลือ ส่วนงูเกเรถูกไล่ตีจนตาย จากนิทานที่เด็กๆได้ฟัง เด็กๆคิดว่าลักษณะนิสัยของงูเนี่ยควรนำมาเป็นแบบอย่างหรือไม่ เพราะอะไร ช่วยกันคิดนะคะ ความรู้เรื่องสระเอ สระเอเป็นสระเสียงยาว สระเอเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้น เช่น คำว่า เท มาดูวิธีการเขียนสระเอ การเขียนสระเอ ให้เขียนโดยเริ่มต้นเขียนหัวจากเส้นบรรทัดล่าง เห็นลูกศรไหมคะ แล้วก็ลากเส้นตรงไปจดเส้นบรรทัดบน ดูตามลูกศรเลยนะคะ มาฝึกอ่านคำสระเอกัน คำแรก คำว่า เก สะกดว่า กอเอเก เจ สะกดว่า จอเอเจ เฮ สะกดว่า หอเอเหไม่เอกเฮ เปร สะกดว่า ปอรอเอเปร เตร สะกดว่า ตอรอเอเตรไม่เอกเตร เล่น สะกดว่า ลอเอนอเลนไม่เอกเล่น ฝึกอ่านประโยคค่ะ คำแรกนะคะ ดูจากรูปภาพ คำแรก น้องเทน้ำ แม่ไกวเปลเฮกล่อมน้อง น้องร้องเพลงเพราะ พี่เต้นรำเก่งมาก เอและเก๋ช่วยกันทำเวร เราไม่ควรเป็นเด็กเกเร หลังจากจบเรื่องสระเอ เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันนะคะ คำสั่งแรก จากที่เด็กๆได้ฟังนิทานเรื่องงูเกเรกับชาวป่า ให้นักเรียนตอบคำถามหน้าที่ 31 แล้วก็ทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 32 และ 33 เดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ